Suzuki V-Strom 650 xt รถ Demo Test คันแรกในประเทศไทย ไมล์0โล พร้อมให้บริการแล้วครับ สวัสดีครับ เซลเอะคนเล็กขี่รถใหญ่จาก Suzuki Big Bike Pattanakarn ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับ Suzuki V-Strom 650 xt ปี 2022 ครับผม
2022 นี่มันจะต่างกับ 2021 ยังไงบ้างครับเซเวะ
2022 จะแตกต่างกันตรง Color Change ครับ จะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามา 4 สีครับผม
สีสีนี่เป็นสีอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นที่สีนี้ก่อนเลยตัว Demo Test สี Pearl Wicker Blue ก็คือ
Pearl Wicker Blue
สีน้ำเงินตัดมุก
อ๋อโอ้นี่ถ้าเราดูดีๆมันจะเห็นเป็นมุกๆเลยนะมันไม่ใช่เป็นสีเทากับสีน้ำเงินธรรมดา
ใช่ครับ สีมุกสวยมาก
ใช่เป็นประกายเลยโอ้สวยสวยสวยอ่ะแล้วอีก3สีอะครับ
จะมี Glass Sparkle Black คือสีดำล้วนล้อน้ำเงิน
ลำล้วนล้อน้ำเงินอ๋อคันนี้ก็ล้อน้ำเงินเหมือนกัน
ใช่มี Champion Yellow Number 2 สีเหลือง
ใช่
สีเหลืองล้อทอง เรือธงเลยสีนี้ แล้วก็สีสุดท้ายครับ Pearl Brilliant White เป็นสีขาวล้อทอง
สีขาวล้อทองนอกจากสีแล้วมีอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงอีกไหม
ไม่มีครับทุกอย่างเหมือนเดิม มีแค่สีอย่างเดียวเป็น Color Change ครับ
โอเค
ทุกอย่างดีเหมือนเดิม จุดเด่นนะครับ
จุดเด่นของ
อย่างแรกเลยคือเครื่องยนต์ครับ
เป็นไงฮะ
เครื่องยนต์ V-Twin 90 องศา 645 ซีซี ให้แรง torque แบบจัดจ้านเมื่อการเปิดเยอะ หรือจะขับขี่สบายนุ่มๆ เวลาออกตัวธรรมดา
เราเครื่องตัวนี้มันกี่ม้าครับเนี่ย
70 แรงม้าครับ ให้มาค่อนข้างเหลือเฟือเลยสำหรับรถคลาสกลาง
คลัตช์กลางโห650 70 ม้าก็ถือว่าโอเคเลยนะ
จัดจ้านมากครับผม
แล้วจุดเด่นอื่นๆครับ
ก็จะมีในส่วนของช่วงล่างก่อนเลยแล้วกัน ล้อแบบ tubeless ครับ
เป็น tubeless
tubeless แท้ 100% ครับ เป็นซี่ลวดด้วย พร้อมลุย
อ๋อ
ทุกสถานการณ์
ก็พูดกันง่ายๆว่าเป็นซี่ลวดแบบไม่ใช้ยางใน
ซี่ลวดไม่มียางใน
ก็คือจะแทงกันข้างนอกอย่างนี้ไม่ได้เจาะเข้าไปในวงล้อก็เลยก็ไม่ต้องใช้ยางใน
เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุก็แทงหนอนได้เลยครับ
ใช่ถือว่า
เหมือนรถทั่วไป
สะดวกสบายมากนะสำหรับคนเดินทางเนาะโอ้ยางที่ได้ก็เป็น Bridgestone ด้วยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีในปีที่ผ่านมากับปีนี้พอสมควรเลยนะ
ใช่ครับ มาตรฐานยางเริ่มต้นดีมาก
โอเค
V-Strom 650 xt มีปรับ preload โช้คหลังด้วยมือ นี่
ด้วยมือเราหรือมือคนซ้อนก็ได้
เรา
ช่วย
<laughs> หลายคนชอบเข้าใจผิดว่าเป็นการปรับความสูงความต่ำของโช้ค
อ่า อ่าฮะ
แต่จริงๆไม่ใช่ preload เป็นการปรับค่าความหนืด
อ่า
ในการคืนตัวของโช้คปรับค่าการคืนตัวของโช้คก็คือเวลาโช้คเรากดลงไปแล้วมีการคืนตัวเนี่ยให้มันคืนตัวช้าหรือคืนตัวเร็ว
โอเคอันนี้เข้าใจง่ายดี
ตัวนี้ พูดถึงเรื่องการเซตตั้งค่าเราควรตั้งค่าตัวนี้ให้เหมาะกับน้ำหนักรถ น้ำหนักสัมภาระน้ำหนักคนซ้อนคืนตัวช้าหรือว่าคืนตัวรุนแรงไปแล้วปรับค่าให้เหมาะสมกับน้ำหนักจุดเด่นต่อมาเลยนะครับขึ้นมาด้านบนจะเป็นตัวของถังน้ำมัน
อืม อืม
ขนาด20ลิตรครับถังน้ำมันเท่ากับตัว V-Strom 1,050 เลย
อ๋อถังเท่ากับตัวพันเลยเหรอ
ใช่ครับให้ ความจุ20ลิตรนี่คือเดินทางแบบสบายหายห่วงได้เหมือนกัน
น่าถ้าเป็นจากไล่จากท่อนบนก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ
ก็มี จุดเด่นนี้เลย Suzuki Easy Start System
และ Easy Start นี่ก็คือก็อย่างที่เราเคยพูดกันคลิปเก่าๆนะ
ใช่ครับ ใช
ก็คือใน่การแตะ
แต่ทีเดียวแล้วปล่อยรถจะติดเองโดยอัตโนมัติสะดวกสบายมากครับแล้วก็เป็นการถนอมเครื่องยนต์และหัวเทียนด้วย นอกจากระบบ Easy Start System แล้วนะครับ Suzuki ยังมีระบบพิเศษคือ Low RPM Assist
คือ
ระบบนี้จะช่วยในเรื่องการออกตัวรอบเกียร์ต่ำหมดกังวลเรื่องปล่อยไหลคลัตช์ดับรถดับรถกระตุกได้เลย
ปล่อยไหล
เป็นระบบช่วยเหลือที่ค่อนข้างเยี่ยมสำหรับมือใหม่และมือเก่า
คือพูดง่ายๆว่าถ้าปล่อยไหลไปแล้วยังไม่ได้เติมคันเร่งมันจะดับถูกไหมถ้าตามปกติ
ใช่ตามปกติถ้าปล่อยผิดจังหวะคือดับ 100% แต่อันนี้ปล่อยยังไงก็เถอะคุณจะปล่อยยังไงรถไม่ดับแล้วก็ทั้งคันนะครับเห็นทัวริงคันใหญ่เท่านี้น้ำหนักเพียงแค่215กิโลกรัมเอง
ทำไมถึงน้ำหนักเบาขนาดนั้นนะฮะ
เป็นโครงอลูมิเนียมแบบ twin spar ครับ
อ๋อ
น้ำหนักเบาแข็งแกร่งทนทาน
โครงอลูมิเนียม twin spar
ใช่ครับ
ถือว่า รถ เป็นรถคลาส650ที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยของคุณภาพพอสมควรเลยนะ
ใช่โอ้ไม่คุณภาพเลยครับ Suzuki V-Strom 650 ทั้งคันนำเข้ามาจากญี่ปุ่นครับ
อ๋อ ก็
คุณภาพแบบ 100%
ค่อนข้างพรีเมียมพอสมควรกินน้ำมันเท่าไหร่
ตั้งแต่ขี่ออกจากโชว์รูมพัฒนาการมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 30 กิโลเมตร
อ่าฮะ
บริโภคน้ำมันไปอยู่ที่ 25.7 กิโลลิตร
25.7 กิโลลิตร
ใช่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันหยุดรถไม่ค่อยติดนะครับขี่ในตัวเมืองก็มีรถบ้างอะไรบ้างตามไฟแดง
ขี่ประมาณ 90 100เนาะเมื่อกี้
ใช่ครับขี่กันมาประมาณนี้ไม่ถึง120เลยด้วยซ้ำ
ดูในส่วนของหน้าปัดกันบ้างดีกว่านะ
ครับ
มันทำอะไรได้บ้าง
ใช่มาดูเลยครับ เริ่มต้นจากเบ้ากุญแจก่อนดีกว่าผมแนะนำคันนี้ ท่านเห็นไหมตัว มันจะมีตัว P
อือฮึ
คันนี้มีไฟ park นะครับ
ไฟ
ไฟสำหรับจอดนี่เวลาล็อกคอไฟ
อ๋อพาร์ค
park ใช่ นี่เวลาล็อกใช่ไหมล็อกสุดแล้วอันนี้คือล็อกคอนะ ล็อกคอแล้วเราบิดไปได้อีกทีนึง ปลั๊กเรียบร้อย
อ๋อ
แล้วก็ ไฟหน้าติดนะครับ
ไฟน่าจะติด
ใช่ไฟหน้าติดดูนะไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่า
อ๋อเป็นตัวไฟหรี่เนาะ
ใช่ไฟหรี่ติดแล้วก็ไฟสามารถเปิดไฟเลี้ยวได้นี่
อ๋อ
ไฟฉุกเฉินครับ
ก็คือเป็นโหมดการจอดที่แบบจอดฉุกเฉินนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับจอดฉุกเฉินแต่ว่าถ้าจอดที่บ้านเวลาคุณล็อกคอแล้วระวังด้วย
ก็เช็คให้ดีเนาะ
มาต่อครับจุดนี้เลย V-Strom 650 จะมีตัว power outlet ให้ด้วย
อืม
นี่ครับจะเป็น 12 โวลต์ 36 วัตต์ เขาเรียกว่าภาษาบ้านๆที่จุดบุหรี่
ก็คือ
มาเสียบแล้วก็
ก็ซื้อที่จุดบุหรี่ก็พลิกแปลงออกมาเป็น USB อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับชาร์จแบตได้เลย
แล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวหักแฮนด์ให้ดู อ่ะ
ตัดปัดเรือนไมล์ครับนี่ จะมีสัญญาณไฟนะครับบอกหมดเลย ABS น้ำมันเครื่อง Traction Control
อ่าฮะ
ไฟเครื่องยนต์
อ่าฮะ
ก็จะตามมาตรฐานครับอุณหภูมิเครื่องยนต์ก็บอก
อ๋อ
มีตัวบอกระดับน้ำมัน Traction Control นาฬิกาอุณหภูมิภายนอก ความเร็วสัญญาณไฟเกียร์
สัญญาณไฟเกียร์โอ้มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะ
ใช่ครับมี
อ่า
ไฟเลี้ยวบอกเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
อ่า
Traction Control ปรับได้2ระดับแล้วก็ปิด
สองระดับแล้วก็ปิดโอเค
ใช่ครับ แล้วก็มี บอกน้ำมัน
เป็นเล้งนะว่าเติมตอนเนี้ยในถังเนี่ยวิ่งได้อีกประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ก็จะวิ่งได้อีก53กิโลนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เติมเยอะ
ใช่เป็นเลนส์ บอกค่าแบตด้วยนะครับ
โอ้ 12.1 โวลต์นะตอนนี้
ใช่ตอนนี้ไม่สตาร์ทรถ
อ่า ฮะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำมันแบบ real time
Real time
โอเค AVG ครับแล้วก็
25.7
ด้านบนจะเลขไมล์รวม เลขไมล์รวมแล้วก็ทริป A trip B แต่คันนี้ใช้เป็นทริป1ทริป2
ไอ้ที่กลมๆเมื่อกี้4อัน
เป็น DOD ครับ
เดียวอ๋อเป็นเลขไมล์รวมเหรอ
ใช่แบบไมล์ครบแสนโลมานับหนึ่งตรงนี้
ก็มีกดปุ่มเซตค่าตรงนี้เนาะ มีการเซตค่าพวกหน้าปัดอะเซตตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเกี่ยวกับในเรื่องของนาฬิกา
นาฬิกา
เป็นหลักเลยตัว Adjust ADJ ตรงนี้
อ๋อแล้ว
ADJ
แล้วงี้ จริงๆก็ต้องมาปรับตรงนี้แทนใช่ไหม เวลาขับรถอยู่อะเนาะ
ใช่ครับเวลาขับรถอยู่เราไม่ต้องยุ่งนี้เลยเราไม่ยุ่งตรง adjust เลยเรา
อันตรายไงอันตราย
อันตรายเราอย่างนี้เลยแค่นี้พอขึ้นลงแล้วก็ตัวนี้มีไฟพาสด้วย
ไฟพัดคือก็เป็นการต๊อปไฟต๊อปไฟ
ไฟตกไฟสูงแหละ ต่อไฟไฟสูงก็ดันขึ้น ไฟต่ำก็ปกติ
สะดวกสบายนะฝั่งขวาก็จะเป็น
ฝั่งขวาใช
off run ใช่ไหม่
off run แล้วก็ไฟผ่าหมาก
ไปออกมาครึ่งมีแล้วในปีโฉมปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ครับจะมีไฟผ่าหมากตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปี 18 ขึ้นมาเริ่มมีแล้ว
อ่าฮะ
สำหรับ feeling การขับขี่นะครับ ต้องเริ่มจากตัวเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์เป็นหลักนะว่าเครื่องยนต์สูบ V Twin 650 cc เนี่ย มันรุนแรงแค่ไหนแถมมีแรงม้าให้ต้อง 70 ม้าด้วย การออกตัวค่อนข้างนิ่มนะครับ เนื่องจากมีระบบ Low RPM Assist มาช่วย ออกตัวปล่อยไหลธรรมดา
อืม
เติมคันเร่ง รถค่อยๆไปนิ่มๆ นุ่มๆ สบายเลย
เน้นเหมือนประมาณว่าสาระสำคัญจะอยู่ในช่วงของการออกตัวอย่างนุ่มนวลมากกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เออ
เขาเรียกว่าได้ทั้งขี่ในเมือง ขี่แบบออกทริป ถ้าเรียกแบบสับบ้านๆมันพอดีพอดีพอเหลือ V-Strom 650 เป็นรถที่ความรู้สึกผมนะ มันเข้าโค้งไวดี
หน้ามันไวใช่ไหม
มันไวแต่ว่าอาจจะไวเกินไปสำหรับรถใหม่ไมล์0 โลวันนี้เพราะว่ายางไม่ได้ run-in
ยางไม่เลย
เกือบจะพับเลยทีเดียว การพลิกรถพลิกง่ายครับ
อ่า
รถสูงแฮนด์สูงทำให้พลิกรถง่าย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่า ใช่
ใช่แล้วก็ในส่วนของเรื่องน้ำหนักตัวรถเนี่ยถึงจะ 215 กิโลประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมว่า balance เขาทำได้ดี เวลาขึ้นรถลงรถยกรถเข็นรถอะไรอย่างเงี้ยมันสบายมากเลยนะสำหรับผมเป็นคนแค่ตัวเล็กเนี่ยน้ำหนักไม่ถึง 60 น้ำหนักไม่ถึง 60 สูง 166 เอง แต่ผมขี่ได้ผมขี่สบายเลย อาจจะมีขาไม่ถึงพื้นเป็นเรื่องปกติครับสำหรับคนไซส์เท่านี้ แต่ว่าการสไลด์ก้นทำง่ายด้วยเบาะเขาค่อนข้างโอเคนะหนึบๆลื่นๆ
อืม
สไลด์ก้นปกติดีใช้ได้ขาตั้งโอเค เด้งๆดีครับ
เบาะหนึบแล้วก็นุ่มด้วยนะนั่งสบายพอสมควรเลย
ใช่ครับนั่งสบาย มุมมองของการขับขี่ touring เขาเป็นรถที่สูงอยู่แล้ว มุมมองของเราก็จะมองเห็นข้างหน้ากว้างขึ้น
อืม
กะทุกอย่างได้แม่นยำมากขึ้นเพราะเราเห็นเยอะขึ้น ชิวหน้าไม่ได้บดบังสายตาแต่อย่างใด
แต่ถ้าคนตัวสูงขึ้น180ขึ้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับแต่งชิวให้เป็นชิวสูง
ใช่ครับ อาจจะต้องมีการใช่ครับชิวสูงอาจจะมีล
เออ
มตีเข้าคอนะถ้าคนตัวสูงแต่สำหรับผมเนี่ยตีเข้าประมาณตรงหมวก
ใช่
แล้วก็เข้า aerodynamic เป็นปกติสำหรับในเรื่องของการขับขี่ในตัวเมืองเนี่ยผมว่าแทรกสบายนะ
ใช่ก็พ้นไปเลย
กระจกเนื่องจากหนึ่งเลย กระจกเขาอ่ะไม่ได้เกินตุ้มปลายแฮนด์เราสามารถแบบกะได้เลยนะ เวลาเจอกระจกรถกระบะอย่างเงี้ยรถกระบะมันจะพอดีเราแทรกได้เลยส่วนรถเก๋งปลอดภัยเลยเพราะว่าลอดสบาย
อ่า เดี๋ยวให้ดู เออ ถ้าสมมุติเราตัดสินใจจะซื้อแล้วมันก็ต้องมีคำถามบ้างเล็กๆน้อยๆว่าเอ้าแล้วค่าดูแลค่าบำรุงรักษาเนี่ยแพงขนาดไหนถูกขนาดไหนหรือยังไงบ้าง
ก็หลายท่านคงคิดว่ารถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยพรีเมียมขนาดเนี้ยค่าบำรุงรักษาต้องแบบโอ้อะไรจากญี่ปุ่นแพงแน่นอน
อ่า
ผมให้คำตอบได้เลยครับ ค่า maintenance นะครับ ทุกคนจดไว้เลย
ไม่จดได้ไหม
น้ำมัน
<chuckles> ฟังอย่างเดียวได้ไหม
ไม่จด เดี๋ยวผมขึ้นในคลิปให้ดู
อ่าฮะ
น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อย 390 บาทต่อขวดครับ
390 บาทต่อขวดเป็นขวด1ลิตรหรือขวด 0.8
ขวด 1 ลิตรครับผม
อ๋อ
กรองน้ำมันเครื่องลูกละ300 บาท
อ่าฮะ
กรองอากาศแผ่นละ700 บาทครับ
กองแต่กองน้ำมันเครื่องเนี่ยจะต้องมีแหวนรองอีกก็ราคาหลัก10 บาทเนาะ
ใช่แหวนรองน้ำมันเครื่องก็ประมาณ20 บาทประมาณนี้20 กว่าบาทเนาะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ค่าแรงช่างครับ ท่านคิดว่าญี่ปุ่นค่าแรงไม่แพงถูกต้อง ท่านคิดถูกแล้ว
ประมาณเท่าไหร่600
ค่าแรง535 บาทต่อชั่วโมงครับสำหรับบิ๊กไบค์คลาสกลางขึ้นไป
อ๋อ อ๋อมีแบ่งคลาสด้วยเหรอ
ใช่ครับถ้าเป็นคลาส Gixxer 250 SF กับ Burgman 400 ค่าแรงประมาณ300ต่อชั่วโมงครับ
อ๋อก็ไม่ได้ต่างมากนะ ไม่ได้ต่างกับรถค่ายอื่นๆแบบ โหต่างกันจนรู้สึกว่าโหแพงจัง
เรียกว่า run-in แรก 2,000 บาทมีทอน
2,000 บาทมีทอนทอนบาทเดียวไม่เอานะ
1,000 กิโลเมตร
ทอน <laughs> ทอนน้อยไป
บาทเดียวไหมครับ ผมเสริมให้อีกอย่างหนึ่งท่านคิดว่า รถนำเข้าจากญี่ปุ่นอะไหล่ก็ ญี่ปุ่นด้วยไม่จริงเสมอไปครับอะไหล่บางชิ้นที่เป็นอะไหล่สิ้นเปลืองใช้บ่อยๆเราสต็อกเข้ามาในประเทศไทยแล้ว
อืม
มีให้บริโภคตลอดโดยไม่ขาดชิ้นที่ขาดจริงๆส่วนมากจะเป็นพวก ชิ้นที่ ไม่ค่อยมีความจำเป็นที่จะเบิกเท่าไหร่อย่างเช่นชุดสีถังน้ำมันถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก็จะไม่เบิก
อ่า ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุ ก็เลยบางทีแบบรถอุบัติเหตุบางทีอาจจะจอดกันนานหน่อย
ใช่ครับ
อย่างแต่จริงๆก็ไม่ใช่ไม่เชิงเป็นค่ายซูค่ายเดียวที่รอนาน
ใช่แล้ว เป็นเรื่องปกติครับสำหรับ
อืม
การเขาเรียกอะไรอุบัติเหตุรถทุกค่ายการเบิกอะไหล่รอมีเวลารอในเกณฑ์ของมันอยู่แล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมา test เจ้า v-strom 650 xt สามารถมา ทดลองขับขี่ได้ที่ โชว์รูม Suzuki Big Bike Pattanakarn ครับ
อืม
โชว์รูม Suzuki Big Bike Pattanakarn จะอยู่ตรงระหว่างพัฒนาการ 24 และพัฒนาการ 22 ครับผมจะอยู่ตรงปากทางอุโมงค์ตัดใหม่ที่สร้างเสร็จที่ถนนพัฒนาการ สำหรับ ราคาของ v-strom 650 xt ปี 2022 นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 379,000 บาทครับ
ปี 2021 นี่ 371,000ป่ะ
ใช่ครับ 371,000 ครับ
อ๋อราคาก็แสดงว่าราคาสูงขึ้น
ใช่ครับ
อืม
และโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้ให้ gift voucher มูลค่า 25,000 บาทครับ
25,000 บาท
gift voucher ตัวนี้สามารถเป็นเงินช่วยซับดาวได้หรือท่านจะนำมาซื้อของแต่งเพื่อแต่งเป็น touring เต็มระบบได้เหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอก็คือเอาเงินไอ้25,000 บาทเนี่ยนะ
ใช่มาซื้อ crash bar ได้ซื้อกัดไฟหน้าได้ซื้อปี๊บก็ได้
เอาเรียกว่าเอา gift voucher ไปช้อปปิ้งในศูนย์ของซูซูกิ
ได้เลยครับตามสบายเลยและมีประกันภัยชั้น
อ๋อ อืม
1 ให้ 1 ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง Roadside Assistance ให้ 2 ปีครับฟรีจดทะเบียนพรบ
อืม
และก็แถมฟรี Suzuki T-shirt ตัวนี้ให้เลยฟรีๆ
ตัวนี้เลยเหรอ
ตัวนี้เลย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถจักรยานยนต์ Suzuki Big Bike สามารถติดต่อผมได้ที่ ช่องทางนี้ครับ อยากปรึกษา ไม่ว่าจะปรึกษาปัญหาเรื่องรถปรึกษา ค่า maintenance ปรึกษาการผ่อนการดาวน์ปรึกษาโปรโมชั่นปรึกษาทุกอย่างปรึกษาได้หมดครับ
เรื่องไฟแนนซ์ก็ช่วยได้
ใช่ สู้ทุกคันดันทุกเคสบริการทุกระดับประทับใจครับติดต่อเซลเอได้เลย
โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมกับเซลเอ๊ะ suzuki big bike pattanakarn ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ขอ ใช่ครับขอลาไปก่อนลาไปพร้อมกับเจ้า Suzuki V-Strom 650 xt ปี 2022 คันนี้ครับ ขับขี่ปลอดภัยครับทุกท่านสวัสดีครับ